จดังวิจารณ์สนั่นถึงฮักแพงวรัญญพรว่าแบบนี้พี่น้องค่ะว่าอะไรกันนะคะสำหรับฮักแพงวรัญญพรที่มีทางเพจเพจหนึ่งค่ะได้ออกมาพูดไล่ยาวถึงฮักแพงวรัญญพรว่าแบบนี้ได้ไปดูมาได้ไปอ่านมาก็รู้สึกว่าต้องนำมาให้แฟนคลับได้เห็นกันแล้วล่ะสำหรับโมเมนต์นี้สำหรับเรื่องราวนี้แล้วเราพี่น้องค่ะเชื่อว่าทุกคนคงจะได้เห็นกันแล้วใช่หรือไม่เพราะว่าณตอนนี้คือแชร์เยอะแยะมากมายค่ะไม่ว่าจะเป็นทางกลุ่มบ้านฮักน้องเนาะแล้วก็กลุ่มทางหลายๆกลุ่มก็คือแชร์กันไปเยอะแยะมากมายค่ะแต่ก็นี่แหละเนาะพี่น้องเนาะสำหรับท่านใดนะคะที่ยังไม่ยังไม่ได้เห็นอ่ายังไม่ได้เห็นหรือว่าเห็นแล้วก็สามารถดูอีกครั้งได้ค่ะสำหรับคลิปสำหรับช่องสาวพลอยในวันนี้นั่นเองค่ะพี่น้องคะเนาะก่อนอื่นเลยพี่น้องคะเข้าเรื่องเลยค่ะก็คือได้ไปเจอทางเพจเนี่ยไปด้วยกันนี่แหละได้ออกมาพูดถึงฮักแพงวรัญญพรว่าแบบนี้คือยาวมากเรา เอฟ ซี น้องเนาะแล้วก็ได้ไปอ่านรู้สึกว่าใจฟูอ่ะพี่น้องคะรู้สึกแบบน่ารักเนี่ยเห็นไหมแบบว่ามีหลายๆคนมาเปิดใจชื่นชอบมาเปิดใจที่จะรับชมรับดูในตัวน้องเปิดใจในการที่ว่าเออประสบการณ์ของเด็กคนนี้พัฒนาการของเด็กคนนี้ว่าเป็นอย่างไรนั่นเองค่ะพี่น้องคะอ่ะก่อนอื่นนะคะขออนุญาตมาอ่านให้ฟังกันก่อนว่าเพจเพจนี้พูดอย่างไรถึงฮักแพงวรัญญพรค่ะเพจนี้นะคะเพื่อนบอกว่าได้มีโอกาสดูฮักแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์สองวันติดๆแอดขอคาดการไว้ตรงนี้เลยว่าอีกสองปีน้องจะพีคมากๆอ่าเมื่อได้เห็นการแสดงของน้องฮักแพงจากวงสาวน้อยลำเพลินโชว์บอกได้เลยว่าแววซุปตามาเต็มเสียงร้องที่ไพเราะจับใจลีลาหน้าเวทีที่มั่นใจแต่ไม่มากเกินไปรูปร่างหน้าตาโดดเด่นขึ้นทุกวันเลยเป็นนักแสดงหมอลำรุ่นใหม่ที่ครบเรื่องจริงๆค่ะสิ่งที่น้องยังขาดอยู่ก็คืออาจจะมีแค่เรื่องในการขาดประสบการณ์อ่าพี่น้องคะขาดแค่ประสบการณ์ที่กำลังค่อยๆเติมเต็มในทุกเวทีที่น้องได้ไปยืนอ่าแต่สิ่งที่เห็นได้ชัดเจนคือแอดอยากให้หนูเก็บรักษาเอาไว้ตลอดไปคือความเป็นกันเองพี่น้องความเป็นกันเองอ่อนน้อมถ่อมตนซึ่งเป็นเสน่ห์ของซึ่งเป็นเสน่ห์ที่ทำให้แฟนๆเข้าถึงได้ง่ายและทำให้แฟนคลับรักหนูอย่างจริงจังจริงใจอีกสองปีนี้แอดขอเป็นกำลังใจให้กับหนูพุ่งพุ่งสู่สุดพีคอย่างสง่างามและขอให้หนูเป็นดาวที่เปล่งประกายอยู่บนฟ้าหมอลำแบบยาวนานฮักแพงสาวน้อยรำเพลินโชว์มหาชนพี่น้องเนี่ยเป็นเอ่อเป็นเรื่องราวที่ดีมากๆเลยถ้าน้องได้มาเจอพี่น้องค่ะคือจังอะ เหมือนเราเนาะเราเป็นหมอลำจังซี้เราเป็นนักร้องเสียได้มาเห็นคนวิจารณ์เราแบบเนี้ยก็เราก็รู้สึกแบบว่ามีแรงเนาะรู้สึกมีแรงมีความฮึดสู้ในการทำงานในทุกอย่างที่ว่าเออมีคนที่จ้องดูเราอยู่รอดูความสำเร็จของเราว่าจะเป็นอย่างไรอย่างไรอย่างไรเออแล้วที่สำคัญคือน้องคือยังขาดแค่ประสบการณ์นี้ก็คือจริงจริงนั่นแหละเพราะว่าน้องเพิ่งเข้ามาเนาะเพิ่งเข้ามาในวงการหมอลองหมอลำกะเก็บเกี่ยวไปพี่น้องคะทุกคนก็คือขาดหมดนั่นแหละว่าแต่ใครจะเก็บเกี่ยวเอาแต่ละคนแต่ละช่วงว่าใครจะเก็บเกี่ยวเอาพัฒนาการของตัวเองยังไงเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็เรื่องในการที่ว่าขอให้น้องอ่าเป็นกันเองอ่าอ่อนน้อมถ่อมตนให้แฟนคลับได้เข้าถึงง่ายอันนี้คือเราได้ไปสัมผัสกับน้องแล้วได้ไปสัมผัสใกล้น้องแล้วก็คือว่าก็เข้าถึงง่ายนะก็น่ารักเป็นกันเองอ่าเป็นกันเองแบบเออพูดคุยกัน enjoy กันนะคะไม่เก่งไม่ได้แบบว่าอุ๊ยแบบเหมือนกับว่าเก่งๆก็ไม่มีตั้งแต่ไปตั้งแต่ไปติดตามน้องมาก็รู้สึกว่า enjoy ในการที่ไปรับชมไปให้กำลังใจน้องอย่างเงี้ยพี่น้องค่ะเนาะถ้ามีโอกาสก็อยากจะไปอีกสักครั้งหนึ่งค่ะในการที่ไปหาน้องเนาะไปให้กำลังใจน้องนะคะถ้ามาใกล้ก็จะไปให้แฟนคลับได้หายคิดถึงกันแน่นอนค่ะสำหรับอาฮักแพงวรัญญพรนะพี่น้องเนาะแล้วทีนี้ค่ะมาดูคอมเมนต์บ้างแฟนคลับคอมเมนต์อย่างไรนะคะบางคนบอกว่าใช่ค่ะอนาคตพลิกสุดๆฮักแพงสวยขึ้นทุกวันพัฒนาตัวเองขึ้นเรื่อยๆอ่าแฟนคลับก็คือคอมเมนต์เยอะแยะมากมายค่ะเนี่ยความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นจ้าแล้วก็เรื่องราวนี้เนาะก็คือก็นั่นแหละมันก็มีทั้งคนรักและคนไม่รักเป็นธรรมดาค่ะทุกวันนี้ก็คือเด็กคนนี้ก็คือเก่งนะฝ่าฟันอุปสรรคมาตั้งแต่ช่วงแรกเข้าวงการอยู่อ่าเพชรบ้านแพงเนาะก็คือโดนดราม่ากระแสมาอย่างเยอะซะเหลือเกินค่ะจนตอนนี้คือแบบชิลไปแล้วค่ะเนาะกับเรื่องราวการดราม่าดรามงดราม่าซูมือนี่เฮ็ดหยังกับดราม่าแต่ก็เป็นผลค่ะว่าคือจังหวะแหละมี อ่าเขาเรียกว่าภูมิคุ้มกันอ่ามีภูมิคุ้มกันในตัวแล้วก็มีเกราะป้องกันจากแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนที่คอยติดตามคอย support คอยที่จะแบบว่าอ่าให้กำลังใจปกป้องน้องนะคะพี่น้องค่ะเนาะไม่มากแต่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆพี่น้องคะสำหรับ เอฟ ซี น้องแต่เราไปดูมาไปติดตามมานะคะไปดูไปอัดคลิปน้องไปพูดคุยกับน้องไปเล่าเรื่องน้องแฟนคลับก็เป็นกันเองมากเลยที่สำคัญคือนี่แหละพี่น้องคะแฟนคลับดีศิลปินก็คอยที่จะแบบว่ามีแรงฮึดสู้ดีไปด้วยนะคะพี่น้องคะศิลปินขับเคลื่อนด้วย เอฟ ซี จริงๆค่ะทุกทุกทุกคนนั่นแหละที่เป็นอ่าที่เป็นนักร้องหมอลำที่เป็นใครก็ตามแต่ที่มี เอฟ ซี อ่ะจริงๆถ้า เอฟ ซี ดีเนี่ยแบบโอ้พี่น้องคะเลิศเลอมากๆเลยนะคะสำหรับการที่ดำรงชีวิตอยู่ในทุกวันนี้แล้วก็สร้างผลงานให้เราได้เห็นกันอย่างแบบว่าเออเนี่ยเลิศนะคะแล้วก็คนไปซื้อบัตรหน้างานก็ ต่างแบบว่า enjoy ในการที่คุณแสดงออกแบบนี้คุณแสดงโชว์มาแบบนี้แฟนคลับก็คุ้มกับค่าบัตรที่เขาได้เข้าไปดูนั่นเองพี่น้องค่ะอ่ะก่อนไปนะคะไปส่องเฟซก่อนนะคะสำหรับฮักแพงวรัญญพรเนาะช่วงนี้คือลงอะไรยังไงอ่าให้แฟนคลับได้เห็นกันได้หายคิดถึงกันสำหรับฮักแพงวรัญญพรเพราะว่าช่วงนี้คือก็ทำคลิปนะคะพี่น้องค่ะแล้วก็ไลฟ์ทรงไลฟ์สดอ่าพี่น้องแล้วก็หลังจากที่ทางแอดมินท่านนี้นะคะได้พูดยาวคือน้องฮักแพงก็ออกมาขอบคุณแล้วนะคะในผ่านสตอรี่เนาะบอกว่าขอบพระคุณมากๆค่ะที่ได้พูดถึงเรื่องราวนี้อ่าฮักแพงวรัญญพรได้อ่านแล้วนะคะเนาะพี่น้องเนาะกับเรื่องราวที่โพสต์ล่ายาวนั่นเองค่ะอ่าก็นี่แหละพี่น้องคะไปรับชมกันนะคะกับทุกเรื่องราวของเด็กคนนี้อ่าแอดจะรอชื่นชมวันนั้นนะคะอ่าก็มาคอมเมนต์เยอะแยะมากมายกับเรื่องราวนี้นั่นเองพี่น้องเนี่ยน่ารักมากแต่ไปติดตามน้องมาคือก็สวยอ่ะเป็นเด็กที่อายุยังไม่บรรลุนิติภาวะแต่แบบว่าเลิศสวยแต่งหน้าสวยมากทุกอย่างถึงจะตัวเล็กแล้วก็นั่นแหละพี่น้องคะเล็กพริกขี้หนูนำทรงนำเสียงยังเอิงยังแบบเออนั่นแหละเนาะทุกคนจะรู้จักกันดีแหละว่าอะไรยังไงนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็นั่นแหละก็ช่วงนี้ก็คือน้องก็อัปเดตเรื่อยๆค่ะในผลงานในการที่อ่าอยู่จังหวัดนี้นะคะจังหวัดนี้นะคะก็ลองไปติดตามลองไปดูกันแล้วก็กลุ่มบ้านฮักน้องฮักแพงวรัญญพรก็ไปติดตามกันดูนั่นเองพี่น้องคะอ่ะก่อนจะไปนี้นะคะเรื่องราวที่พูดมาทั้งหมดในการที่ว่าเออเนี่ยน้องเสียงดีนะน้องสวยน้องอันนี้นะพี่น้องคะต้องไปสัมผัสนะคะสาวพลอยคือไม่ได้ปรุงแต่งขึ้นมาค่ะก็คือได้ไปสัมผัสกับน้องอีเลียนแหละเนาะถึงได้พูดมาแบบนี้นะคะพี่ลองไปสัมผัสกับเด็กคนนี้ดูพี่น้องค่ะแล้วคุณนั้นจะตกหลุมรักในตัวของเด็กคนนี้นั่นเองค่ะพี่น้องค่ะเนาะสำหรับวันนี้ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามเพจหรือช่องด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนค่ะ